สวัสดีครับ ผมกล้วยนะครับ ซึ่ง บูธติวานนท์นะครับ ปีนี้ก็มีของมาแนะนำเช่นเคยนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับพี่ ครับผม อันนี้ก็เป็นวัสดุงานป้ายนะครับ หรือ accessory ที่ร้านป้ายทุกที่ควรมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตลอยที่รีดนะครับผมผ้าเช็ดหัวพิมพ์ แล้วก็ ยังเป็นพวกไฟ LED ครับผมเดี๋ยวผมเดินมาทางนี้เอาไปรอบเดียวเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟนีออนเฟกนะครับ ทำมาโชว์แล้วก็ขายด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะได้ก็เดี๋ยววันสุดท้ายเราตัดให้นะครับ ราคาพิเศษเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับที่ร้านนะครับ นี่ครับตัวอย่างสวยๆแล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟรมตู้ไฟอลูมิเนียมที่เราขายอยู่นะครับ จะมีทั้งเฟรมตู้ผ้าเฟรมไวนิลนะครับ แล้วก็เฟรมอะคริลิกนะครับ จะมีทั้งหนึ่งหน้าสองหน้านะครับ ผมสามารถเอาไปปรับใช้งานป้ายกับพี่ๆที่สามารถที่จะไป present ลูกค้าได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็น slim light box ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น PC สลิงนะครับ มีทั้งหนึ่งหน้าสองหน้า เหมาะกับเอาไปทำเมนู หรือว่าเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์กรอบของทางธนาคารนะครับ อันนี้ก็เป็น slim light box ครับ แต่ละรุ่นที่เราทำ มีจำหน่ายกันอยู่ ตัวนี้จะเป็น iPad 2 จะเป็นPA นะครับ PB แล้วก็ PM จะเป็นระบบ magnetic นะครับผม
อันนี้เป็นตัว ใหม่นะครับ ที่เรามาเปิดตัวกันในงานนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ราคาย่อมเยาและของเราเนี่ยรับประกันว่าซ่อมได้ทุกอย่าง นะครับอะไหล่มีทุกอย่าง ใส่แผ่นนะครับของเราเนี่ยคงทน เพราะแผ่นกระจายแสงเราผลิตเอง นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ เปิดตัวใหม่เหมือนกัน จะเป็นอลูมิเนียมจะเป็นสแตนเลสทั้งหมด โครงสแตนเลสและราคาจะย่อมเยานะครับใส่เหมือนกันครับ ใส่ง่ายๆ ใส่ง่ายๆครับง่ายๆง่ายมาก และราคานี่ย่อมเยา ราคานี้คุยกันได้เลยนะครับ นะครับแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นยอดนิยมของ ทุกค่ายนะเป็นตัวผ้า fabric นะหรือผ้า 3P นะครับ ก็มีอยู่10 เซนนะครับหนา10 เซนสีดำสีขาวอบแล้วก็สีอลูมิเนียม ของเรานะครับอันนี้10 เซน อันนี้4 เซนนะครับ แล้วก็มี6 เซน แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นตัว ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเป็นตัวที่เป็นเฟรมที่ใช้ ไวนิล นะครับ ใช้ง่ายมากเลย เปิดปิด
อ๋อยิงน็อตเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไร นะครับแล้วเปิด4ด้าน นะครับยิงน็อตขึ้นไป4ด้านเหมือนโครงเหล็กธรรมดา
ครับ
แต่ครอบมาแล้วนี่ก็จะไฮโซนิดนึง เรียบร้อยไหมครับ นี่คือ เราผลิตออกมาเพื่อจะป้อนตลาดกับให้ร้านบ้านทั่วประเทศไทยและก็ต่างประเทศด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่กำลัง ทุกที่ก็กำลังฮือฮาอยู่ เป็นตัวกระจก เป็น3 มิตินะครับ แต่การผลิตนี่ก็ไม่ยาก นะครับ การผลิตนี่ง่ายๆ เป็นตัวสะท้อน นะครับ แผ่นหลังสะท้อนแผ่นหน้าสะท้อน สองหน้ามันก็กลายเป็นว่ามองทะลุเป็นมิติเข้าไป นะครับ อันนี้ก็ บ้านเราก็เข้ามาเยอะแล้ว นะครับ
เชิญพบกับทั้งหมดนี้ได้ในบูธติวานนท์งาน
ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาที่บูธติวานนท์ก็จะได้นวัตกรรมใหม่ๆและรวมทั้งบูธเพื่อนๆอีกมากมายนะครับทั้งเครื่องปริ้นตัวเปิดตัวเครื่องปริ้นใหม่ๆเครื่องพิมพ์UV ใหม่ๆแล้วก็ เครื่องลาเทคที่เป็น green นะครับ จะพบกันได้หลายๆอย่างรวมใน packaging ต่างๆด้วยครับ ครับสวัสดีครับ